แต่เอาตาต๊อดไม่แหลมมาตาต๊อดก็พูดเลย
หืม
ตัวเสริมไปดิตาต๊อดเสริมดิ
ตะเปียกตัวแหลมตัวแหลมรายวันเลยตะเปียกอะ
แกก็เหลาดิ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมอยู่ข้างๆคุณเอง
<laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยบทไอ้เหี้ยบทตำรวจจัดเลยไอ้เหี้ยตาตอนอะตาตอนต้องบทตำรวจจัดเลยเรื่องแม่งจบไปแล้วอะตำรวจเข้าร้ายอะ ไอ้เหี้ย บทตำรวจ กูรั่ว กูรั่วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบทตำรวจ <laughs> มันไปยังมันไปกันหมดยังวะพูดได้ยังวะ ยังไม่มันยังอยู่อยู่ยังอยู่อยู่คนหนึ่ง มันอยู่คนหนึ่งเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันฟ้องเดี๋ยวมันฟ้องพูดไม่ได้เอ็มดีเดี๋ยวซวย
ตะเปียกไปไหนอะตะเปียกอะ
ไปแล้วไปแล้ว
น่าจะไปแล้วครับพี่
ตะเปียกเบอร์อะไรวะ
<laughs> ตัวเสียมอ่ะ <laughs> ตัวเสียมตัวเสียม
กูดูเป็นคนไปขอเข้าแก๊งอยากเข้าแก๊งนั้นขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
ไปพี่อะ โอ้โหไม่เห็นนะ
กูคิดถึงตะเปาว่ะเฮีย กูคิดถึงตะเปาว่ะกูไม่ได้มาทำงานวันนี้กูคิดถึงตะเปา
เออเองก็ ก็คุย มันก็ลองมาก่อนดีก็ลองมาคุยกับเขาก่อนคุยกันก่อนไหม
ไอ้วิลลี่หายไปแล้วไอ้เหี้ยหนีไปแล้ว
แค่นั้นแหละก็
เป็นเฮียอะไรกับพี่กูล่ะไอ้เฮีย อะไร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 
<laughs> ตาตอไงตาตอตาตอแก๊งเราไง ตาตอแก๊งเราไง
แก๊งเราไงล่ะแก๊งเราดูแบบ
สอดคุยอะไร
เฮ้ยมึงเข้าใจ
มึงไอ้เหี้ยควายเป็นเหี้ยอะไรพี่กลัวมึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรควายมึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยขยะ
คุยว่ามโนเฉยเว้ย
แต่ตอนแก๊งเราไงแต่ตอนแก๊งเราไง
ไอ้สัตว์ตัวเลีย
อะไร
อยู่ที่ไหนใครเขาก็ไม่เอาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเคลียร์คนก่อนไหมเพิ่งเคลียร์
โอเคโอเคโอเค
เหี้ยขยะไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้แจ็คมึงเข้าใจกูนะมึงเข้าใจกูนะ เข้าใจกูกับตาตอนนะ
เสี่ยวไอ้สัตว์ไปกันส้นตีนไปเหี้ยใครเขาก็ไม่เอาไอ้เด็กเหี้ยไปกันส้นตีนไป
เหี้ยอยากจะมีบทไอ้เหี้ยควายมานั่งแทงพี่กูเหี้ยขยะ
ใครวะไอ้ภูมิเหรอ
ไอเฟกไอเฟก
ไอ้ภูมิเหรอ
ไอเฟกพี่ไอเฟก
ไอ้เฟกไหน
ไอเฟกไอไฮเฟกอะ
อ้าวมันไปอยู่ไดมอนเฮดอ่ะ
ไปเมื่อวานพี่
เอาไปทำไมอ่ะ ไม่มีที่ไปแล้วเหรอต้องไปอยู่นั่นอ่ะ
โอ้โห
เออ
ไอ้นี่มันไปอยู่ตอนไหนอ่ะ
เมื่อวานพี่เมื่อวาน
แล้วมันไปอยู่ทำไมอ่ะ
ไม่รู้พี่ไม่รู้
มันบอกมึงบ้างหรือว่ามันไปของมันเอง
มันก็ไปเลยพี่
อะไรไอ้หลุยอ่ะมันวอยหลุยยังอ่ะ
อันนี้ผมไม่รู้เลย
โอ้อะไรของมันวะ
ขอบใจมากน้อง
โอ้ยอย่าสนใจพี่เสี่ยวที่ไหนไม่รู้ครับเดินตามกระแสครับ
พี่จุก
เสี่ยวครับ
ก็คือตอนแรกคิดว่าไอ้ภูมิมันอ่ะ
ตัวเสี่ยวครับพี่ไฮเฟกครับ
ไม่ใช่
ตัวเสี่ยวครับเดินตามกระแสครับอย่าไปสนใจให้ค่ามาก
เมื่อกี้ตาตอไม่ให้กูออกตัว ตาตอบอกเกียร์คนก่อน
บอกเขาตามแม่งแล้วเนี่ยเข้ามาวอเนี่ยกันโดนเปิดอ่ะ
ไอ้แจ็คโดนแทงต่อหน้ากูหลังตาตอเอาไงเอาไงตาตอบอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใจเย็นก่อน
ไม่เป็นไรสบายสบาย เขาอยากทำอะไรก็ทำ
หน่อยแทงผมอุ้มไปหน่อย ผมมาไกลเฟกนะ
แก๊งอันดับหนึ่งมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ
กูจะรั่วไอ้เหี้ยหัวหน้าแก๊งกู
อยู่ความชัยชนะนานๆแล้วกัน ลองหันมาไม่เจอใครกันอันดับหนึ่งมากๆอ่ะ
มันล้มมาเดี๋ยวมันเจ็บเดี๋ยวปล่อยเขาไปก่อน
หัวหน้าแก๊งกูเหี้ย กูก็ไม่กล้าไอ้เหี้ย
ได้ตัวโหดมา
กูก็กลัวไอ้เหี้ย
เฮียตอนครับเฮียตอนครับกลับบ้านครับกลับบ้าน
กลับบ้านไหน
กลับบ้านครับกลับบ้านกลับแลนด์ครับ
ครับ
มึงเปลี่ยนไปเหี้ยอะไรก็มึง
ทำอะไรกันอ่ะ
ไม่คิดนะว่ามึงจะ
พูดกันอยู่คุยกัน
แบบนี้ มาทรงนี้กันเนี่ยที่แบบมันเปลี่ยนไปเยอะนะปีนี้ดัมเบิลเฮดอะ
ไม่รู้อ่ะไม่เคยอยู่กับมัน
ไปเอ้ยไปกระหลาดเอฟดีก็ได้ไหมถ้าตรงนี้มันไอเนี่ย ไอ้น้องไปกระหลาดเอฟดีได้น้อง21อ่ะ21อ่ะ ไปเอบีได้
ไปกันแล้ว
ถ้ามันจะหาเรื่องให้มันมา กระทืบแม่งอ่ะ เอาฝากไว้นะจุกเดี๋ยว
จอดมึงโดนแทงกันป่ะกูวิ่งไปหาตาต๊อตาต๊อบอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเคลียร์คนก่อน
แบบ มัน
รู้ว่า
ช่างมันนะ ไม่หรอกคนเรามันก็เป็นแบบนี้แหละ
ไม่เคยสัมผัสอ่ะไม่เคยอยู่กับแก๊งมัน
อยู่นี่เดี๋ยวจูดี้น้องเดี๋ยวให้จูดี้รับให้ฟังเดี๋ยว
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไอ้จูดี้มันก็มีแววจะออกนะเนี่ยเห็นข่าวอะไร
ออกอะไรพี่ออกอะไรพี่
ไอ้จูดี้มันเถียงกับตาตอสเมื่อวานมันตรงมันจะออกจัดเลย
พูดไปเรื่อยพี่ผมตีปืนบอก5ติดเนี่ยเดี๋ยวผมไปเล่นหลังบ้าน
หลังบ้านไหนหลังบ้านโก๊ต
หลังบ้าน SMD
อ๋อ
สวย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 
คือว่าหลังบ้านไอ้สเต็ปโหด
ไม่ใช่พี่
เอาเรื่องที่ไปเจอวันนี้ให้ฟังเลยนะหลังจากที่กูไปอ่ะโอเคปะ
เรื่องอะไรวะ
วันไหน
เรื่องที่ไปเจอตรงเนินตรงนั้นน่ะจุกเนินเขานั่นแหละ
อ๋อได้
ยาวเลยยาวจัด
ได้ พี่บอยอยากรู้แล้ว
ยับจัด
ได้
เรื่องอะไรวะจุก
โอ้ยาวเลยพี่เดี๋ยวรอ
เรื่องรอฟังเลยรอ
อะไรก็ไม่รู้ทุกอย่างแบบโอ้โหด่าแซะโอ้โหเต็มไปหมดทุกอย่างทุกแบบเต็มพื้นที่อะพี่เมื่อกี้
เลยแม่กินยาตอนเช้ากินตลอดแหละแต่มันเพิ่งหายตอนเย็น
ก็ต้อง หนักหัวเปล่า
ใช่ผมไม่ได้โกรธอะไรครับพี่มันก็มันจะทำอะไรก็ทำใครจะทำอะไรก็ทำ
ไม่รู้ได้ไงอ่ะรู้ได้อีกแล้วเหรอรู้อีกแล้วเหรอ
อ้าวต้องเล่นโซเชียลดิต้องเล่นโซเชียลเหรอ
อ้าว
กูเล่นโซเชียลแต่กูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพิ่งทำงานเสร็จเนี่ย
แล้วรู้ได้ไงครับพี่พูด
กูก็เลยบอกว่าปล่อยกูก็เขาบอกว่าเจอหนักๆมากูบอกปล่อยวางกูผิดตรงไหนนี่ก็ปล่อยวางไง
ปล่อยไม่ได้เรื่องนี้มันต้องแก้แค้น10 ปีไม่ตาย
เหมือนที่พี่เคยบอกแล้วหนักอะไรก็ปล่อยวาง
ใช่ครับพี่ก็แบบก็เลย เขาเดินมาแบบพูดไม่หยุดเลยว่าอย่างงู้นอย่างนี้ผมก็แบบไม่มีอะไรไม่ได้โกรธอะไรไม่ได้เป็นอะไรเป็นอะไรเนี่ยจะเอาอะไรมันต้องการอะไร ก็ไม่เขาก็พูดวนอยู่เหมือนเดิมผมก็ไม่รู้เขาจะเอาอะไรครับพี่
คนละมุมไงคนละมุมคนละมุม
แบบผมก็บอกไม่ได้โกรธเป็นอะไรก็อธิบายกันไปแล้วจะเอาอะไรล่ะมันไม่มีอะไรต้องพูดแล้วอะ เขาก็พูดวนกันอยู่งั้นจนแบบด่าจนแบบให้พูดว่าเอ้ยเดี๋ยวให้จุกเล่าดีกว่าพี่อะไร
ได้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 โอเคโอเค
โหเข้มเข้มครับพี่ผมบอกเลยว่าแม่งใส่ผมพังอะแม่งใส่ผมพังอะแบบ ไม่ได้แคร์กันแล้ว
เอางี้มีเวลานอนยันตี 5เปล่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเรื่องเนี้ย
ตี 5เหรอ
ยาวเรื่องยาว
เอาจริงๆนะสาระกูไม่ได้ดูจริงกูไม่รู้เรื่องจริงๆนะ
เอาดูอะไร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 
ไม่ใช่ก็ที่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเอาจริงสาบานเลยกูไม่รู้เรื่องเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น จริง
ๆเรื่องที่นี่เหรอ
อัปเดตให้
ใช่กูไม่รู้เรื่องจริงๆสาบานเลยเพราะพี่ก็เพิ่งเสร็จงานตอน 2 ทุ่มแล้วพี่ก็กินข้าวเล่นกับลูกพี่ก็เข้ามาเนี่ยใช่ทำอะไรไม่ทำอะไรเลย
เอางี้ผมมีเรื่องหนึ่งเรื่องที่ผมจะบอกพี่ ตอนเอาวันเนี้ยไอ้แจ็คโดนแทง ไอ้แจ็คโดนแทงส่วนผมมาวิ่งส่วนตอสบอกว่าเคลียร์คนก่อนแค่นั้นแหละอ่ะพี่รู้แค่นี้พอ
ได้
รู้แค่นี้พอ รู้กันแค่นี้นะ
อันนี้จริงครับตอนบอกให้เคลียร์คนก่อนแล้วตอนผมแทงตอนบอกเคลียร์คนก่อนแล้ว
มึงวิ่งเหรอมึงวิ่ง
ตอน
มึงป่าลาบแบบมึงป่าลาบแบบ
ตอนเดี๋ยว
น้องมันมี15 คนอย่างเงี้ยครับ
ไอ้จุกพูดอะไรนะไอ้จุกทำอะไรนะ
แต่ตอนบอกว่าเดี๋ยวเคลียร์คนก่อนแล้วค่อยว่ากัน ตอนแจ็คโดนแทง
โอ้โหโคตรมัน
แต่ตอนที่ไอ้ตั้มเดินออกไปตาตอนบอกว่ามีผมอยู่ข้างๆนะแต่ตอนไอ้แจ็คโดนแทงตาตอนดูน่ะ ดูน่ะอยู่ดูน่ะ
สวัสดีครับผมไม่ได้ดีเจนใหม่พร้อมฝากลั่นให้ด้วยนะครับผมแก้แค้นด้วยนะครับผมแต่ว่าเมื่อวานแพ้คอนได้ไงครับเนี่ยไม่น่าแพ้เลยนะ
โอ้โห โอ้โห
เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับสู้ๆนะครับผมสู้ๆนะครับ ไหวเอาไปชิว
วันนี้ซ้อมน่าจะดีขึ้น
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมขอไปเล่นด้วยนะครับผม
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับผมฝากด้วยนะฝากเพื่อนผมด้วยนะเพื่อนผมเนี่ยได้เนี่ย
ฝากไปมึงฝากบ่อยแล้ว
ฝากทั้ง ICOC นะครับไอ้เหี้ย
สบายแล้วพี่ตอนนี้สบายอยู่คนเดียวเลยตอนนี้
โอ้โหมีชีวิตรอดอยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้โห
จะตายแล้วพี่โดนนี่อยู่เนี่ย
ตายหาไปซะ
โดนไข้เนี่ยไข้ไม่หาย
คนชิงแลนด์บอกได้นะครับ ถ้าแบบสล็อตไม่พออะไรเงี้ยบอกได้บอกจุกมาก็ได้ฝากบอกจุกมาก็ได้
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ มีคนให้มีคนให้
เดี๋ยวเคลียร์สล็อตหน่อยนะพวกไม่สแกนนิ้วพวกมาสายอย่างเงี้ย
มึงสิ กูสแกนมึงก่อนเลยอ่ะสแกนหน้ามึงด้วยไอ้เหี้ยกูสแกนยันหน้ามึงที่จุก เหี้ย
สองคนนะ
ได้รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ไปเลยครับไป
สู้ครับสู้ครับไปไหว
ไม่เล่น
ไปไปแล้วยังไปแล้ว
ไม่เล่นไอ้ดอกกันเหรอ
ไม่ได้หรอ
ไอ้ดอกก่อนไหม
เขานัด3 ทุ่มเนี่ยผมถามกดกับในวอ
ก็จะไปเขาก็เล่นไอ้ดอกเหมือนกัน
จะเล่น airdrop ก่อนหรือจะไป
เขาเล่นดอกเหมือนกันหรือเปล่าเขาเล่นดอกเหมือนกันหรือเปล่า
อยู่ลูกเดียวกันนี่
อ้าวตีเหรอ
นะครับ
ไหวแล้วพี่เจนนี่น่าจะไหวเนาะผมว่าน่าจะทรงดีอยู่นะเจนนี่ทรงดีอยู่นะ
ยังจูนไม่ติดเลยครับยังเมื่อวานมันคนมันขาดอะไรเยอะด้วยครับ
อีกแล้วเว้ยพี่คอยแล้วเว้ยพี่คอยแล้วเว้ย
พอหลังรีปุ๊บขาดบวกเมอร์ บวกหลับ
เปิดในรถเหรอเปิดในรถ
เมอในรถแล้วก็หลับร้านเกม
หลับในร้านเกม
บอกว่าถ้ามี ผมบอกเลยนะว่าพรุ่งนี้มี story แล้วมันบอกไอ้จูดี้ว่าอะไรรู้ไหม ดีจูดี้ถ้ามี story บอกได้นะเดี๋ยวแวะร้านเกมเอาแล้วตัวมันอยู่นู่นอ่ะพัทยา
เราลงออกไหมอาก้าแล้วน่ะ
ผมเอาออกไปแล้ว
อ๋อโอเค
ไอ้จุ๊บอยู่ป่ะจุ๊บ
เอาอูซี่แทนไหมอูซี่เอาไหมอูซี่เลยอาก้า
ได้ทาโร่ไหม
อูซี่แทนไหม
โอเคครับ
ครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปได้ airdrop ไปแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเจอกัน
ใช่ครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม
ครับผม
ได้ครับแล้ว
ไปเหรอ
ครับพี่
ครับผมแล้วพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้ตกลงมาไหมครับหรือว่าจะบอกกันจุมา
หมูนี่ตัวเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวบอกจุกคืนนี้ก็ได้ครับพี่
ได้ครับ
ไปไหนแบบไปเที่ยวเหรอ
เดี๋ยวไปแวะหาพี่เปาที่นครนายกครับ
อ๋อไปนครนายกโอเคครับได้ครับ
โอเคครับผม
แล้วคุณตอนไปโคราชนี่ไอ้ไปเดอะมอลล์แล้วเมื่อไหร่จะมาหาพี่เปาครับ
นะ
ขอพ่อ
เดี๋ยวไปครับพี่เดี๋ยวไป
โอเคครับ
ขอพ่อมึงนะ
ต้องเอากูแม่ตรงนั้น
ไม่เอาแต่ก็ไปขอพ่อมึง
ไปเฮีย
ไปเฮีย
อันนี้เราไม่ตีเหรอ
นี่ครับวันนี้
เล่น airdrop
ตีกับแกแล้ว
ซ้อม
อ๋อซ้อม
ซ้อมโก
ซ้อมโก
อ๋อ
ใช่ครับ
ตี ได้ครับ นึกว่ามีตีอ่ะ กูไม่รู้กูเพิ่งรู้เนี่ย